ค่ะ
นี่ก็เป็นคนมีเสน่ห์นะแต่เขาขี้เขินเหรอขี้เขินเหรอ
เขาดูเป็นคนนิ่งๆเนาะ
เขินนิดนึงครับ
จริงเหรอ
ทำไมเขินอ่ะ
ก็ นั่งควบกันขนาดนี้ผมก็เขิน
นั่งควบเลยเหรอนี่ยังดีนะใส่เสื้อผ้า
แก้ผ้ามึงเอ้ยยิ่งเขินกว่านี้อีกมึงแล้วปกติถ้าเกิดมีแฟนจะต้องแฟนอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า
ทั้ง
ไม่เกี่ยงอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า
โอ้กูชอบจัง มีแฟนซ้ำๆคนเดียวได้เหรอ
อุ้ยเราก็ต้องรักคนเดียวอะ
นี่
เจ้าชู้ไหม
เจ้าชู้ไหม
ไม่ครับชัวร์ครับ
จริงใจพูดตรงไหม
อันนี้พูดตรงผมเป็นคนพูดตรงมาก
ไม่มีโกหกไม่มีมาหลอกไม่มีมาหลอกพี่
ไม่มีโกหก ไม่หลอกอยู่แล้วครับ
เรามาลองคบกันไหมเรามาลองคบกันไหม
ดิวเอง ดิวเอง
อิ่มจนจุกแล้วจะทำไง
โอ้
เอาอีกทีสิ
อ้อ
โอ้ยแต่ละพี่ขออนุญาตนิดนะพี่เดินไม่ไหวละพี่เดินไม่ไหวละ
ลงนิดนึงลงหล่อๆ
one two three หล่อๆเลย
กูว่าลมแน่เลยตีหล่อๆนะ
พวกพี่ก็
ลงไป มีแบบเล่นมุกนิดนึงใส่ให้น้อง
ลงไปเลยไป
น้อง สมมุติว่าถ้าเกิดได้นอนค้างกับพิธีกรหนึ่งคืนจะเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ไม่ต้องเตรียมตัวไปด้วยใจแล้วครับ
ไปด้วยใจอ่ะ
ไปด้วยใจแล้วใส่ชุดอะไรนอนคะใส่ชุดอะไรนอน
ไปชุดได้นอน